By
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย Mitsubishi Triton พลังคนแกร่งหัวใจฮีโร่
สวัสดีจริงๆจังๆนะคะคุณผู้ฟังอ้อมใช้คำนี้ได้นะพี่กบเนอะเพราะว่าเมื่อกี้อ้อมก็เรียกว่าจริงๆสวัสดีไปแล้วนะคะ แต่ว่า อ่าเป็นสวัสดีช่วงน้องแนนนะคะที่นั่งจัดรายการแทนน้องแนนไปสองชั่วโมง นี่กลับมาอยู่ช่วงของตัวเองค่ะคุณผู้ฟังบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสองนาทีสามสิบสามวินาที ถ้าวันนี้วันวันที่สิบหกแน่นอนเราก็คงใบ้กันไปนะคะแต่อันนี้มันเป็นวันที่เท่าไหร่สิบห้าใช่ป่ะ เอ๊ะวันนี้ที่สิบห้าป่ะพี่กวงพรุ่งนี้ละตัวเลขจะเคาะกันแล้วนะคะว่าจะไปลงล็อกที่เลขอะไรนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับ ใครคิดถึงนะคะเป็นเพลงจากละครวิมานทรายเสียงของพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ค่ะแล้วต่อกันที่เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหมนะคะไม่ยินดีวีนัส รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วแวะแล้วก็มันนี่ฮันนี่นะคะเรียกได้ว่าได้เปิดเพลง playlist กันให้หายคิดถึงอะไม่ได้จัดรายการสองวันถูกไหมคะ พฤหัสศุกร์เพราะว่าต้องเรียกได้ว่า ขอลาหยุดบ้างขอลาหยุดอย่างเป็นทางการเพื่อไปทำธุระปะปังถามว่าธุระอะไรก็เอ่อธุระส่วนตัวเหรอเรียกอะไรพี่กวงไปวัดเหรอ ไปเที่ยวหรือยังไงไป อืมก็ไปวัดก็ได้เรียกว่าไปวัดก็ได้แต่ระหว่างทางก็มีแวะไปสถานที่ต่างๆเรียกว่าไปวัดไหมอะ
ก็ไปวัดแหละ
เนอะแต่ก่อนไปวัดอะ ไปแต่ที่กินอะ
ใช่
เออไปแบบวันหนึ่งแวะวัดอยู่ยี่สิบนาทีมีวันแรกนะคะคือถ้าเราพูดถึงจังหวัดเชียงรายเอาว่าตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่หลายๆคนอยากไปป่ะเชียงราย
ใช่ เพราะหน้าหนาวเนาะ
เพราะหน้าหนาวก็เริ่มมาแล้วนะคะลมลมหนาวมาแต่เพียงแต่ว่ายังตอนนี้มันเป็นปลายฝนต้นหนาวเพราะฉะนั้นเวลาไปเนี่ยเราคาดการณ์อากาศไม่ได้ forecast อากาศล่วงหน้าจะบอกไว้ว่าเชียงรายจะมีฝนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันที่เราไปถึงเอ๊ะฝนไม่มีเราก็ถือว่าโชคดีแต่ฟ้าอาจจะไม่ได้ใสมากแล้วถามว่าไปเชียงรายไปเที่ยวไหนได้บ้างพี่กวงติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กติ๊กต๊อก
ก็วัดร่องขุ่น อะ หลักๆใช่
โอ้วัดร่องขุ่นเขาจะเป็นงานเด่นแต่ถ้าแต่ตอนแต่ตอน week ที่ไปอะนะคะคุณผู้ฟังวัดร่องขุ่นไม่ได้เปิดทุกส่วนนะคะ
ครับ
จะเปิดขอบนอกเพราะว่าช่วงโควิดอะเนาะ
ครับ
เราก็ต้องมีทำความเข้าใจเขาด้วยก็ขอบนอกก็สวยแล้วปะ
ใช่
นะคะก็เป็นอะไรที่สวยแล้วแล้วก็ไปดูพิพิธภัณฑ์ที่เขาวาดรูปเป็น
สวยทุกที่ ใช่
museum ของอาจารย์เฉลิมชัยไป
ครับ
บางคนก็ไปบ้านดำ
อือฮึ ใช่
ถูกไหมคะ
ของอาจารย์หวันอืม
บางคนก็ไปไร่ชา
ครับ
บางคนก็ไปของสิงห์
อืม
ใช่ไหม
ใช่ ๆไร่ของสิงห์
บางคน อืม
สิงห์ฟาร์ม
ใช่ป่ะมันมีมันมีหลายแบบเลยบางคนก็จะไปกินอาหารแบบ fine dining ที่จะต้องจองหน่อยก็มี
อือฮึ ใช่ครับ
บางคนก็ไปกินอาหารพื้นเมืองมีทั้งเป็น authentic มีทั้งที่เป็นแบบ
Modern หน่อย
modern แบบว่าแบบว่า confuse เอ้ยไม่ใช่ฟิวชั่น
ครับ <chuckles> Confuse
ขอโทษขอโทษขอโทษ
กินแล้วงงเหรอ
ขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆ
ครับ
คือหมายถึงบางบางร้านอะ
ครับ
คืออาหารฟิวชั่นบางร้านมันออกมาแนว confuse กวงเคยเห็นปะ
<laughs> อา นึกออก ๆ
คือแต่ร้านที่เป็น fine dining แล้วทำสวยๆมีแต่บางร้านเราไม่ได้พูดว่าร้านไหนอะไรเลยนะที่จะทำเป็นฟิวชั่นอะบางทีเราก็สงสัยว่ามันเป็น
ครับ
confuse หรือเปล่า คือมันมีความหลากหลายแล้วแต่คนชอบเพราะว่าเรื่องของการอาหารทานทานอาหารน่ะมันเป็นเรื่องของรสนิยม
จริงมันไม่มีถูกผิดหรอกอืม
เรื่องของความชอบใจอะไรแบบนี้ค่ะแต่ที่สำคัญมันต้องสะอาดแหละ
ใช่ครับ
เราคิดว่าอย่างนั้นแล้วแต่ละร้านเขาก็จะมีกฎที่เราจะต้องยอมรับในช่วงเวลานี้เข้าร้านนะคะไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็แล้วแต่ต้องเช็คเช็คอุณหภูมิ
ถูกต้อง
ล้างมือให้เขาสบายใจเพราะอะไรพนักงานในร้านเขาก็ต้องกลัวเหมือนกันป่ะ
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วไปไหนได้อีกไปดอยตุงป่ะ
ใช่ ไปดอยตุง
ดอยตุงนี่บางคนก็จะไปเที่ยวเขาเรียกอะไรอะพี่กวงสุพระตำหนักดอยตุง
พระตำหนักดอยตุงใช่ครับ
ก็จะมีอาหารมีไอศกรีมมีอะไรอย่างนี้บางคนก็จะเลยขึ้นไปขึ้นไปเป็นพระธาตุดอยตุง
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าพระธาตุดอยตุงนี่ก็จะเป็นคนที่เกิดปีกุล
ครับ
ใช่ไหมคะไปไหว้
ประจำปีเกิด
เอ่อประจำปีเกิดปีกุลปีเสือก็ไปอาศัยไหว้ได้เพราะปีเสือเขาก็กับปีกุลใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็เกาะไปได้ใช่ไหมหรือถ้าจะเลยไปอีกนิดไปพระเอ่อเขาเรียกอะไรนะดอยช้างมูบ
อือฮึ
ช้างมูบถ้าเป็นภาษาไทยเขาบอกเป็นช้างหมอบ
ช้างหมอบนั่นเองอืม
อืม ก็จะเป็นหินนะคะที่ดูออกมาแล้วเป็นทรงเดียวกับช้างเลยแล้วก็มีมอสขึ้นบนหินนะก็จะดูน่ารักดีแล้วเลยไปอีกหน่อยก็ไปกินกาแฟที่ผาฮีใช่ไหม
ครับ ครับ
ใช่ปะใช่ใช่ผาฮีปะ
ใช่ ผาฮี้
นะคะเป็นเส้นทางธรรมชาติแม่จังหวะไม่ดีนี่ก็ธรรมชาติเลยนะเนี่ย
อา ก็ต้องดูแลร่างกายให้ฟิตหน่อย <chuckles>
อ่าแล้วเดินสไลด์ลงปุ๊บลื่นปุ๊บคุณได้ไปเที่ยวพม่าเลยนะคะคือไหลตกลงไปตรงนั้นพม่าเลยนะคะก็มีความหลากหลายในการเดินทางแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเรายังคงต้องเคารพกฎของการบินการเดินทางจริงๆนะขึ้นเครื่องบินเขาไม่ขอตรวจนะคะไม่ได้ขอตรวจ
ครับ
เอ ที เค แต่ว่าก็ต้องโชว์ผล
อ่า การฉีดวัคซีน
รู้สึกจะต้องมีเขาพอไปถึงที่เชียงรายเขาจะให้
อืม
คิว อาร์ code
ครับ
แล้วก็ต้องกรอกฟอร์มเขาทุกอย่างเลยนะ
ครับ
มาจากไหนแล้วพักที่ไหนอะไรแบบนี้ฉีดวัคซีนหรือยังหรืออะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดก็ต้องให้ความร่วมมือแหละค่ะเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาจะได้ตามได้ปะ
ใช่ครับ
แล้วเวลาทุกครั้งที่ไปร้านอาหารก็คุณจะไปกันห้าคนเจ็ดคนสองคนส่งตัวแทนคนหนึ่งสแกนก็ได้เนาะ
ครับ
แค่นั้นเองนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตกันไปแต่ถ้าเดือนนี้ยังคงพอมีฝนอยู่แต่ว่าเดือนหน้าน่าจะเต็มหลายที่นะ
ใช่ครับ
น่าจะทยอยทยอยจองกันเต็มแบบหลายหลายหลายที่หลายส่วนอยู่เหมือนกันนะคะแล้วตอนจังหวะที่เราไปอ่ะสำหรับคนที่แบบชอบสายทำบุญอ่ะ
ครับ
เขาก็จะมีไปกฐินไง
ครับ
ใช่ไหมบางคนก็ไปทำบุญกฐินมีกระทั่งกฐินก็กฐินเนี่ยพี่กวงคุณผู้ฟังเราโตมาเราได้ยินคำว่ากฐินเนี่ยมีกฐินกี่กี่แบบ
ใช่ๆ ช่วงนี้หน้ากฐิน ใช่คนไทยอะนะ ใช่
มีกฐินหลวง
กฐินหลวง กฐินวัดเล็กวัดน้อย
กฐิน
วัดแถวบ้านอะไรก็เยอะแยะไปหมดอืม
กฐินหลวงนี่คือกฐินจากในวังถูกไหม
ใช่ครับ จากในวัง
แต่กฐินทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นประชาชนที่เป็นเจ้าภาพงานกฐินกัน
ใช่ครับ
ซึ่งมันจะเกิดขึ้นหนึ่งเดือนหลังวันออกพรรษา
ครับ
ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วกฐินตกค้างรู้จักปะเราอะ
อันเนี้ยเพิ่งเคยได้ยินตอนพี่อ้อมบอกนี่แหละ
จริงเหรอ
อืม
กฐินตกค้างก็จะเป็นกฐินที่บางวัดที่เขาไม่มีใครจองกฐินไง
อ๋อ
สมมุติทุกวัดแต่จะมีการจองกฐินมีมีมีประธานมาจองกฐินภายในหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะมีวัดหลวงบ้างวัดธรรมดาอะไรเงี้ยเราสมมติเราไปจองวัดไหนไว้ใช่ไหมเป็นประธานกฐินหาเงินเข้าวัดไง
อาใช่ ๆ ครับ ครับ ครับ
แต่บางวัดอาจจะไม่มีเพราะฉะนั้นก็จะเป็นกฐินตกค้างก็จะมีคนที่แบบอ่ะทำพร้อมกันกับวัดอื่นๆแล้วก็กระจายทำกระจายทำอันนี้แบบอันเอาแบบสั้นๆน่ะเนาะ
อือฮึ ครับ
ก็เรียกได้ว่าก็ได้เห็นนู่นนี่หลายอย่างค่ะคุณผู้ฟังก็สนุกดีนะ ก็อ้อมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนวางแผนที่จะเดินทางบางคนก็บอกว่าชอบทะเลหน้าหนาว ขอไปเที่ยวทะเลดีกว่า
อืม
อ่ะไปไหนก็ดูแลตัวเองให้ดีแล้วซื้อตั๋วเนิ่นๆนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าถ้าซื้อกระชั้นชิดอ่ะ
ใช่ครับ เริ่มแล้ว
มันจะแพงนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดจองที่พักกระชั้นชิดก็จะได้ในสิ่งที่แพงเพราะฉะนั้นก็จัดการดูให้เรียบร้อยและอย่าจองผิดค่ะอีฉันจองผิดไปแล้ว
ครับ
จองที่พักไว้อันหนึ่งเข้าใจว่าเป็นอันหนึ่งพอไปถึงอ้าวจองผิดห้อง
อ้าว กรรม
คนไม่คล่องก็อย่างนี้แหละ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
จองผิดจริงๆ
สนับสนุนโดยบิชินเวเฟอร์บิชินเพื่อนแท้มีแต่ความอร่อย Peppermint Field Mask Drop หยดใส่แมสหอมสดชื่นดีโดแม็กซีลองเลยวันนี้ที่เซเว่นและร้านค้าใกล้บ้าน Spotify ค้นพบเพลงและพอดแคสต์มากมาย ผ่านแอปฟังฟรี คุ้มคนละชั้นสั่งคนละครึ่งที่ ไลน์ แมน และลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ให้ครบกับกองทุนบัวหลวง
เจอกันพุธนี้นะคะกับพุทโธพุทโธและชาวพุทโธเรียนกับบิบิชชินเวเฟอร์บิชชินเพื่อนแท้มีแต่ความอร่อยอยากกินนะ Peppermint Field Mask Drop หยดใส่แมสหอมสดชื่นดีโดแม็กซี่ลองเลยวันนี้ที่เซเว่นและร้านค้าใกล้บ้าน Spotify ค้นพบเพลงและพอดแคสต์มากมายผ่านแอปฟังฟรีคุ้มคนละชั้นสั่งคนละครึ่งที่ ไลน์ แมน กองทุนบัวหลวงมาส่งข่าวดีเดือนพฤศจิกายนค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดยวิชินเวเฟอร์กรอบอร่อยหลากหลายรสชาติ การันตียอดขายอันดับหนึ่ง Peppermint Field Mask Drop หยดใส่แมสหอมสดชื่นดีโดแม็กซีเพิ่มน้ำส้มสองเท่า วิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ plus ความสดชื่น ดื่มดีโดแม็กซีทุกวัน Spotify ค้นพบเพลงและพอดแคสต์มากมาย ผ่านแอปฟังฟรี สั่งคนละครึ่งที่ ไลน์ แมน ส่งฟรี ห้า กิโลเมตร พิเศษผู้ใช้ใหม่สั่งมื้อแรก จ่ายเพียง หนึ่ง บาท สั่ง ไลน์ แมน เลย และ B Global อาร์ เอ็ม เอฟ B Innotech อาร์ เอ็ม เอฟ บัวหลวง Flexible อาร์ เอ็ม เอฟ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
อี เอฟ เอ็ม อารมณ์ดี
ทำไงดีครับ คลิปผมกับเมียหลุดตอนเอามือถือไปซ่อม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อายแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ผ่านไป แล้วในคลิปอะทำอะไรกันล่ะคะ
อ๋อกำลังกราบเมียครับ
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
หลังทั่วโลกเดินหน้าเพิ่มภูมิคุ้มกันโควิด เศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัว ไทยส่งออกโอกาสกำลังมา พร้อมเดินหน้าเปิดท่องเที่ยว แนะนำกองทุนหุ้นไทย สอง สไตล์จากกองทุนบัวหลวง สไตล์กระจายลงทุนหุ้นไทยคุณภาพดีได้แก่กองทุนบัวแก้ว หรือชอบลดหย่อนภาษีก็ บัวหลวงตราสารทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ บี อี คิว เอส เอส เอฟ แต่ถ้าชอบสไตล์เน้นๆก็ต้องบัวหลวงทศพลและบัวหลวงทศพล อาร์ เอ็ม เอฟ ลงทุนง่ายผ่าน mobile banking ธนาคารกรุงเทพสำหรับ ไอ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ สามารถลงทุนผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพได้ สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยง สิทธิประโยชน์ภาษี ไอ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ ก่อนตัดสินใจลงทุน การชำระเงินผ่านบัตรเครดิตเป็นไปตามที่ตัวแทนขายกำหนด
ได้เวลาเผยโฉมที่สุดของ Beauty of New Generation กับงานมอบรางวัลสุดสัปดาห์ Beauty Award สองพันยี่สิบเอ็ด การเฟ้นหาสุดยอด Beauty Item และ Beauty Clinic แห่งปี พบกับเหล่ากูรูความงาม น้องฉัตร makeup artist แถวหน้าของเมืองไทย หวายปัญญาริสาและเขื่อนภัทรดนัย ตัวแทนความงามของคนรุ่นใหม่ และกูรูความงามจากสุดสัปดาห์ มาเผยถึงการคัดเลือกและเทรนด์ความงามสุดปัง ติดตามชมได้ทางแฟนเพจสุดสัปดาห์แฟนคลับ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไป
ข้าชาพาพาไปดู ความเชื่อโบราณเล่าขานว่า หากใครได้บูชาพ่อแก่ฤาษีจะทำให้มีเสน่ห์เมตตามหานิยม คนรักชื่นชม การงานรุ่งเรือง หาคำตอบเกี่ยวกับพ่อแก่หรือฤาษีนารอดได้ในคชาพาพาไปดู วันเสาร์นี้ ห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และดูย้อนหลังได้ที่ Facebook คชาพาพาไปดู
ร่วมพาไปดูโดย สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
กอดฉันไว้ให้นาน ปล่อยวันคืนในพ้นและเลยผ่าน
ใหม่
กลับไปก่อนเถอะนะ กลับไปก่อนได้ไหม อยากให้เธอได้เห็นน้ำตาเป็นฝูงไฟ
ใหม่
I don't wanna waste my time.
ใหม่
ยอมแพ้ทุกที่ฉันเป็นเพื่อนที่แสนดี
ฟังเพลงแกรมมี่ใหม่ๆ และเพลงใหม่ๆ จากทุกค่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้ที่นี่ อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว ถึงจะไม่ค่อยตะมุตะมิ แต่รักนะอีอีบอกเลย
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับส